เห็นกับตา กุนซือ Brentford ยกหงส์แดง เจ๋งสุดในโลก หลังโดนสอยคาบ้านลมหนาวพัดโชยมาเยือนกรุงลอนดอน พร้อมกับพายุสีแดงจากเมอร์ซีไซด์ลิเวอร์พูลบุกไปเยือน Brentford ถึงถิ่น Brentford Community Stadium ในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเกมนี้ผึ้งพิฆาตเจ้าถิ่นสู้กับหงส์แดง ได้อย่างสูสีกัดไม่ปล่อย เกือบจะแบ่งแต้มได้สำเร็จทว่าสุดท้ายก็ต้านทานความร้อนแรงของลิเวอร์พูลไม่ไหว โดนดาร์วิน นูนเญซซัดเบิ้ลในช่วงทดเจ็บพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย 2-0 หลังจบเกมโธมัส แฟรงค์กุนซือ Brentford ถึงกับออกปากชมลิเวอร์พูลว่าแข็งแกร่งสุดๆ พวกเขาเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับแฟรงค์กล่าวด้วยสีหน้ายอมรับ สร้างสรรค์โอกาสได้ตลอดเวลา นี่แหละทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกและในโลกตอนนี้แฟรงค์ยอมรับว่าลูกทีมของเขาทำได้ดีแล้ว แต่ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ เราพยายามแล้ว แต่พวกเขาเหนือกว่าจริงๆ วันนี้ผมเห็นกับตาแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นตัวเต็งแชมป์แฟรงค์ทิ้งท้ายชัยชนะนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไป ส่วน Brentford ต้องกลับไปแก้ไขข้อบกพร่อง เพื่อลุ้นคว้าแต้มในเกมต่อไป